สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเบิ่งบักนาวป่า ป้าเก็บใบมันถิ่มพี่น้องมันออกดอก ออกดอกมาอีกแล้วหน่วยกำลังใหญ่หน่วยแก่แล้วก็มีจ้ะดูดิ ออกดอกมาอีกเต็มเลยจ้าทุกคนโชว์บักนาวโชว์บักนาวป้ามาเบิ่งซุมื้อ <laughs> กำลังออกดอกพี่น้องมึงดู ดอกเพิ่นน่ะคุยเยอะเยอะ เป็นหน่วยน้อยเลยจ้ะติดหน่วยน้อยเลย หลายเด้จ้ะบ่แม่นน้อยเด้เพิ่นน่ะเก็บไปเพิ่นออกเนาะเพิ่นก็ได้ผลดีอยู่จ้ะ ป้าก็มาเบิ่งซุมื้อซุมื้อมื้อนี้เลยถ่ายให้หมู่เบิ่งนำจ้าเบิ่งดู ดกดก ดอกใหญ่ๆจ้ะ เห็นไหมจ้าทุกคน ต้นนั้นคือกันเนี่ยจ้ะต้นนี้ก็เก็บใบออกเก็บใบถิ่มจะเก็บใบถิ่ม พอเก็บใบถิ่มเพิ่นก็ แตกออกมานี่ดอกอันนี้บ่ค่อยดก แต่ก็มีลูกอยู่จ้ะ มีหน่วยอยู่ หน่วยน้อยก็มีคือกันนี่ หน่วยสุกก็มีจ้ะ หน่วยสุกก็มี ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชม เบิ่งจ้ะ <laughs> ดอกงามงามพี่น้อง หอมหอมเด้อคน กำลังเป็นดอก กิ่งนี่กำลังเป็นดอกแล้วก็มีหน่วยหน่อยอยู่จ้ะนี่ป้าเก็บใบถิ่มเพิ่นก็แตกดอกออกมาพี่ งามคักหอมพร้อม มาเบิ่งซุมื้อซุมื้อบ่เบื่อเด้จ้ะ <laughs> เที่ยวมาเบิ่งซุมื้อซุมื้อ มาหดน้ำ ใส่ จ้ะ เอาน้ำซาวเขาแน่ยังแน่นะจ้ะมาหดให้เพิ่นดูนะ อันนี้ยังกินบ่ทันได้เก็บกินอยู่จ้ะมันกินบ่ทันมันหลาย นี่จ้ะอยู่นอกบ้านก็มี ส่วนต้นนี้มีแต่ใบจ้ะอันมีแต่ใบนี่บ่ได้เก็บ บ่ได้เก็บใบเพิ่นออกเนาะเดี๋ยวสิเก็บใบออกอยู่จ้ะเพิ่นสิได้มีลูก <laughs> เพิ่นก็มีอยู่จ้ะแต่ว่าบ่ค่อยดก มีหน่วยอยู่นี่ บักนาวคนละพันธุ์กันเนาะ ถ้าเก็บใบออกก็สิลูกหลายอยู่เด้จ้ะ เดี๋ยวว่างๆจะมาเก็บอยู่จ้าทุกคนขอบคุณทุกการรับชมนะคะ มีต้นไม้ใบสวยด้วยพี่น้องจ้าดูสิ ต้นไม้ใบสวยก็มีได้จ้ะ <laughs> มีอยู่ต้นเดียว นี่มะนาว มะนาวยักษ์เหมือนกันแต่ว่ากำลังโตเนาะ กำลังโต ต้นมะอึกมะอึกมะอึก ยังไม่สุกเลยจ้ะ โดนใบมันคันมากเลย ลูกมัน หลายปีแล้วจ้ะ หลายรุ่นแล้ว ไม่ได้ตัดทิ้ง เอาไว้กิน เอาไว้กินเลยไม่ตัดออก ลูกเขา เอาไว้ทำน้ำพริกกินเนาะ มีประโยชน์อยู่ นี่ก็มะนาว จริงๆมะนาวต้นนี้ก็เป็นลูกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีเลย เคยเป็นลูกแล้ว ว้าย มีแตน อย่านะ มีแตนแตกออกมา ดูผักป่าจ้า พี่น้องงามงามมาเก็บไปกินเด้อ เก็บกินหลายรอบเลยเด้อจ้ะเนี่ย งามงามงามต้นใหญ่ๆ ส่วนอันนี้ <laughs> ไม่ได้ขยายเพิ่น เก็บกินจิหมดแล้วจ้ะ นี่ก็ยังพอมีอยู่จ้ะ อ้าว เป็นดอกแล้วแฮะ นี่พี่น้องเป็นดอกแล้ว ผักอันนี้ป่า คือเป็นดอกไว้แท้ มึงดู เป็นดอกออกมาละ เก็บกินซุมื้อเด้จ้ะ ผักสลัดก็เก็บไปกินบ้างละ งามงามพี่น้องมึงดู เต็มถาดเลย สลัดก็เก็บไปกินแน่แล้วจ้า แต่ก็ยังหลายอยู่ อันนี้เตรียมดินไว้ปลูกอีกจ้ะ ปลูกสลัดอีก สลัดแบบเนี้ยจ้ะ เห็นสลัดงามก็เลยสิปลูกอีก เตรียมดินไว้สองกระบะจ้า นี่สลัดกำลัง เตรียมดินไว้สองกระบะ คือสิบ่พอสิได้เตรียมเพิ่มอยู่จ้ะ ขึ้นหลายเติบอยู่ ชมสวนนะจ๊ะเนาะ บ่มีหยังก็ชมสวนไป ขึ้นดีเด้จ้ะเนี่ย ต้นเพิ่นแข็งแรงดีเนาะ อากาศดีเนาะ ช่วงนี้อากาศดี อากาศดี ผักสลัดก็งามจ้ะ ผักสลัดก็งาม อันนี้ขยายออกมาจ้ะ ถ้าขยายเพิ่นได้เพิ่นสิใหญ่เด้อจ้ะ ผักอันเนี้ย ผักเผ็ดๆเนี่ย แซ่บๆ หอม กินกับป่นกับแจ่วมันหอมนะจ๊ะ คันขยายเพิ่นออกมาได้เพิ่นก็สิต้นใหญ่จ้ะ เพราะว่าบ่มีบ่อนปลูกนะจ๊ะ เฮ็ดตามประสาพอได้อยู่ได้กิน เดี๋ยวมื้อใดว่างๆจะมาปลูกจ้ะ ใกล้สิพอปลูกแล้วจ้ะ ประมาณอีก 4-5 มื้อละ สลัดหน่อย โอ้ย บักนาวเหลืองละ บักนาวพันธุ์นี่หอมเด้อจ้ะนี่ ลูกเหลืองๆ หอมหอม สุกแล้วเพิ่นจะหอม พี่น้อง <laughs> ป้ายึดบล็อกเพิ่นปลูกถั่วแล้วจ้ะนี่ เพิ่นบ่มาเฮ็ดหยังเนาะ ปล่อยให้มันแบบว่าบ่มีผัก โอ้ย ใส่หนอนลงตัวนี้ หนอนลงตัวนี้ นี่จ้ะ บุ้ง บุ้ง บุ้งกินเพิ่น เดี๋ยวต้องมากำจัด บีบีบี ถั่วจ้ะ ถั่ว ถั่ว <laughs> อันนี้พอตำแล้วจ้าทุกคนนี่ แต่ว่ามันบ่หลายจ้ะ เพราะว่าพุ่มเดียวหนึ่งเนาะ นี่สี่ห้าหน่วย หน่วยมันเด้จ้ะนี่ งามอยู่เด้ว่าไปเบิ่งเด้อ เก็บไปกินหลายรอบแล้วจ้ะ หน่วยน้อยเพิ่นก็ยังอยู่ ห่างๆ ก็ได้กินอยู่เด้จ้ะพี่น้องจ้า ยึดบล็อกเพิ่นปลูกผักหมดแล้วจ้ะ เบิ่งเด้อ มีหยังแหน่บัดนี้ ถั่ว อันนี้ถั่วหนอนมากินใบเพิ่นหมดแล้วจ้ะนี่ ในบล็อกนี่ปลูกหมดแล้วเด้จ้ะ อันนี้เตรียมใส่เศษวัสดุ เศษใบไม้ไว้จ้ะ อันนี้ก็มีถั่วจ้ะนะ ป้ายึดแล้วจ้ะ อันนี้ก็มีกระเจี๊ยบ จักเห็นบ่เห็นนะจ๊ะ จักเห็นบ่เห็น ยึดปลูกนี่จ้ะ อันนี้ก็มีฟักทองจ้ะ ฟักทอง มันสิอยู่ลึกจักหน่อย เพราะว่าบ่มีดินนะจ๊ะ นี่ก็มีฟักทองจ้ะ เอาฟักทองญี่ปุ่นมาปลูกไว้ขึ้นดีดี อันนี้ก็คือถั่วจ้า ยึดบล็อกเขาเจ้าปลูกผักหมดเลย ถ้ามีดินเพิ่นก็สิงามเด้จ้ะ งามแบบนี้เลย อันนี้ถั่วกับฟักทองญี่ปุ่นจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็มีมะระพร้อมจ้ะ อยู่ทางพุ้น งามเลย ยึดหมดแล้วจ้ะแถวนี้